เอาล่ะสวัสดีทุกท่านสู่รายการ The Rock Cash Game นะฮะวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับเกม SD Gundam นะครับ วันนี้ผมก็จะมา โชว์โหมดการเล่นนะโหมดหนึ่งซึ่งก็คือโหมด Tag Match โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ให้ใช้เรือรบนะฮะอย่างนี้ ซึ่งคนที่จะเล่นโหมดเรือรบได้ต้องเป็นยศหนึ่งตั้งแต่หนึ่งบ้างขึ้นไปนะหนึ่งบ้างก็คือรูปตัววีแหละ ก็คือพอยศหนึ่งบ้างเสร็จปุ๊บมันจะมีเรือรบมาให้ฮะถ้าเราเลือกติดตั้งหุ่นอะไรเข้าไป พอติดตั้งหุ่นเสร็จปุ๊บเราก็เอามาแข่งตามห้องอย่างนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกัน การเล่นโหมด Tag Match ลักษณะคล้ายกับ Death Match นะฮะ ซึ่งจะยังไงวะไม่ได้เจอสคริปต์ด้วย ช่างมันว่ามันจะคล้ายกันก็คือ มันจะมี หุ่นที่ผมใส่ไว้ในยานเนี่ยมันเต็มที่ซะส่วนใหญ่นะก็คือ2ตัวตายไปเสร็จปุ๊บต้องใช้อีกตัวหนึ่งฮะคือตายแล้วตายเลยแหละไม่เหมือน General มาตายแล้วฟื้นมาใหม่เรื่อยๆ เดี๋ยวรอโหลดก่อนเน็ตผมยิ่งกากๆอยู่ด้วยเนี่ยรอไปแป๊บหนึ่ง อีโอมยิ้มอะไรสักอย่างทำไมมันนานอย่างวะ เสร็จแล้ว เสียเวลารอตรงนี้หน่อยก็ต้องขออภัย โอ้อันนี้เรามาอยู่กับด่าน Colony Fall ถ้าผมจำชื่อด่านถูกนะ หุ่นที่ผมใช้ไม่ต้องหรอกผมคงไม่พูดเกี่ยวกับหุ่นที่ผมใช้นะซึ่งด่านนี้มันเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากด่านนี้เป็นด่านที่ผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบ อ๋อแล้วก็เรือรบนะมันจะมีอาวุธประจำเรือรบซึ่งก็คือโอ้เดี๋ยวมันกระตุก คือกดแท็บ เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้เปลี่ยนหุ่นมั้ง อ๋อนี่ฮะเป็นหุ่นเอาไว้เปลี่ยนหุ่น อ้าวไอชิบหายเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับไปได้อีกเอ้ยมันแม่งเอ้ยนะกดแท็บแล้วกดเลข5นะครับมันก็จะใช้อาวุธ อะไรวะ เอาเป็นว่าผมใช้อาวุธเรือรบไม่เป็นแล้วกันนะ สรุปง่ายๆแบบกากๆเลยผมใช้อาวุธไม่เป็น นะผมเล่นหุ่น sniper เอาอีกเฮ้ยอีนี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนไม่ใช่เพื่อนกูนี่ออกไป เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆผมเคยเจอหน้ามันที่ไหนวะ เดี๋ยวนะโอ้ ตอนนี้ผมโดนลุมนะโดนลุมขนาดหนัก นะจำเป็นต้องมีเพื่อนช่วยซะหน่อยหนึ่งนะฮะ ตายตายตาย จ้ะ สู้ไม่ได้ก็ต้องหนีนะฮะนี่เป็นหลักการ มันไม่ใช่หลักการหรอกสู้ไม่ได้มันก็ต้องหนีจริงๆอะแหละ ครับผม เว้อ มิสไซเอ้ย ลำบากแล้วมัน อะจื้ย แน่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 หนีไปไหนหนีไปไหนแน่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  เอ้ยเรียบร้อยนะ มีคนซ่าอยู่นะฮะเดี๋ยวอยู่ไหนวะ โผล่ขึ้นมาดิโผล่มายิงแม่ง นะอันนี้เป็นการเล่นแบบ tag match ซึ่งก็คือมันต้องระวังนิดนึงครับเวลาเล่นเอ้าไม่อยู่แล้ว ก็คือพยายามอย่าตายอะถ้าตายบ่อยเนี่ยเขาจะด่า เป็นหุ่นได้ยังวะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนช่างแม่งกูไม่เปลี่ยนแล้วกัน คิวเบเล่คิวเบเล่ตาย แวะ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 ไอ้รีวิวหุ่นที่ผมว่าจะทำตั้งนานตั้งนานก็ยังไม่ได้ทำสักทีเดี๋ยววันนี้อัพไอ้คลิปอันนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปไอ้นี่ดีกว่า เอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ แล้วเดี๋ยวก็ไปทำรีวิวหุ่นเสร็จดีกว่าเอาสักตัวสองตัว ไอ้เชี่ยทำไมไม่โดนวะเดี๋ยวก่อนซ่อนตัวก่อน โอ้โหยุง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 โอ้อันตรายอันตรายอันตราย เอ้ย โอ้โห โอ้ยยุง โอเค นะเล่น tag match นี่ถ้าโดนยุงนี่เป็นอะไรที่แบบรู้สึกล้าหน้ารำคาญมากนะต้องรีบแบบว่า นะ1 คิวโอ้ เชี่ยโดนยิงไม่เป็นไรครับเรายังเหลือทางเรายังเหลือหุ่นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยเล่นแล้วมันแบบบังเอิญว่า จะว่าไงดีวะ กูเล่นมาแล้วกูไม่ได้เล่นแบบดักๆแบบให้คนอื่นเขายิงแบบเดียวนะฮะ แต่โอเคอยู่ tag match เนี่ยแนะนำให้เล่นสายกระดาษที่มี sniper นะฮะ มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกผมรู้สึกมันได้เปรียบอะมันซุ่มอย่างเดียวก็พอ ในนี้ผมใช้ร่างโหมด sniper อย่างเดียวก็พอนะฮะ เอ้ยดี ปืนกลแรงเหรอปืนกลแรงเหรอเอาไปแดก นะช่วงนี้คำหยาบอาจจะเริ่มผุดขึ้นมากันเยอะขึ้นอีกนิดหน่อยหรือไม่ก็อาจจะเยอะเลยแหละก็ต้องขออภัยนะถ้ามันเยอะจัดเกินไปก็พยายามลด สุดท้ายก็เอาพกสอยดีกว่าโหมีพกเลเซอร์สักอย่างกลัวอะไรวะ ปิ้วปิ้ว เยี่ยครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ tag match นะได้ A บวก วันนี้ก็ไม่มีแล้วครับขอจบคลิปกันไปก่อนสวัสดีครับ อาจจะมีงงๆกันบ้างก็ไม่เป็นไรผมสอนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ก็จากกันไปก่อนสวัสดีครับรอบสองอะสวัสดี